คุณผู้ชมคะกระแสโด่งดังซีรีส์พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกฮิมานชูโซนิผู้รับบทเป็นพระพุทธเจ้าแสดงเข้าถึงบทบาททำให้มีผู้ชมที่ติดตามซีรีส์เรื่องนี้ชอบกันเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งบางคนต้องการศึกษาพระพุทธศาสนาเพิ่มเติมรวมทั้งตัวของฮิมานชูโซนิที่เตรียมบวชพระที่เมืองไทยเพราะต้องการเข้าถึงหลักธรรมคำสอนมากขึ้นติดตามรายงานเรื่องนี้กับคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
ทันทีที่หิมานชูโซนิพระเอกที่รับบทเป็นพระพุทธเจ้าจากซีรีส์พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกมาถึงวัดสระเกศ แฟนคลับจำนวนไม่น้อยไปรอต้อนรับ หลังจากที่ติดตามชมซีรีส์นี้แฟนคลับที่ไปรอต้อนรับยอมรับว่าได้เห็นการแสดงของหิมานชูที่รับบทเป็นพระพุทธเจ้ารู้สึกซาบซึ้งในพระพุทธศาสนาจนทำให้ต้องไปศึกษาพระพุทธศาสนาเพิ่มเติม
ปิติมากคือดูแล้วทำให้เรารู้สึกว่า ยังไงอยากปฏิบัติมากขึ้นแล้วก็อยากที่จะสำเร็จ เดินตามรอยพระพุทธเจ้าค่ะ
การปรากฏตัวต่อหน้าแฟนคลับชาวไทยครั้งแรกของหิมานชูหลังจากที่เขามาเมืองไทยเป็นครั้งที่ 4 แฟนคลับต้อนรับเนืองแน่นส่วนใหญ่มีอายุ พวกเขาตั้งขบวนนำผ้าไปห่มบูชาพระบรมสารีริกธาตุบนองค์พระบรมบรรพต มีหิมานชูนักแสดงที่เขาชื่นชอบถือนำผ้าขึ้นไปด้านบน เขาพนมมือตลอดเส้นทาง เมื่อถึงด้านบนหิมานชูร่วมพิธีกรรมทางพุทธศาสนาด้วยกิริยาสำรวมและซาบซึ้งกับความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในประเทศไทย
भगवान बुद्ध कहते थे कि इस दुनिया में
นี่คือสาเหตุที่ทำให้ทุกครั้งที่มาเมืองไทยเขาจะไปวัด
दिया है, तो मुझसे जितना हो पाएगा मैं इस टेम्पल की सहायता करूंगा और जितना इसने मुझे प्यार दिया है मैं इस टेम्पल के लिए कुछ करना चाहता हूं, तो शायद
ฮิมานชูโซนิ
मैं 12 अगस्त को वापस आऊंगा और आप सबसे फिर से मिलूंगा।
บอกว่าต้องการสนับสนุน กิจกรรมต่างๆในวัดไทยเพราะรู้สึกซาบซึ้งกับการมีส่วนร่วมของชาวไทยที่มีต่อศาสนา เกิดความศรัทธาต้องการที่จะกลับมาที่นี่อีกในช่วงเดือนพฤศจิกายนและมีแผนจะบวชเป็นพระที่นี่ ก่อนที่หิมานชูจะรับบทเป็นพระพุทธเจ้าในซีรีส์เรื่องนี้เขานับถือศาสนาฮินดู เมื่อรับบทนี้เขาต้องการฝึกสมาธิศึกษาหลักธรรมคำสอนของศาสนาพุทธ หลังจบจากซีรีส์นี้เขายังต้องการศึกษาศาสนาพุทธเพิ่มเติมและประเทศไทยจึงเป็นที่ที่เขาประทับใจ
เขาก็ดีใจลึกซึ้งอยากจะเป็นชาวพุทธนะ ที่จริงแล้วตามศาสนาฮินดูนี่เขามีพระเจ้า10 องค์ พระพุทธเจ้าเป็นองค์ที่9เขาก็นับถือพระพุทธองค์อยู่แล้วแต่ความลึกซึ้งนั้นยังไม่มี แต่ตอนนี้เล่นหนังเกี่ยวกับมาพระพุทธเจ้าแล้ว ชาวไทยชาวพุทธไทยเนี่ยตอนรับดีแล้วเขาก็อยากจะนับถือพุทธศาสนาด้วยอยากจะบวชพระด้วย เมื่อกี้นี้เองบอกกับท่านเจ้าคุณเจ้าวาดนะ ท่านเจ้าคุณพระเดชพระคุณ บรมสิทธิ์ ท่านก็บอกว่าถ้าอยากจะบวชก็บวชที่นี่ได้เลยแล้วก็พระเอกก็บอกว่า อยากจะบวชอย่างน้อย7 วัน
ท่าทางนอบน้อมและความศรัทธาที่หิมานชู พระเอกซีรีส์พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกแสดงออกมา มีส่วนทำให้คนไทยกลุ่มหนึ่งที่รับชมซีรีส์เรื่องนี้ หันไปสนใจศึกษาเรื่องราวของพระพุทธศาสนามากขึ้น นี่อาจเป็นปรากฏการณ์หนึ่งของกระแสซีรีส์เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาทำให้พุทธศาสนิกชนตื่นตัว วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน